สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งเอ้ยบทที่สองร้อยแล้วนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังจะยกระดับอีกหนึ่งชั้นแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่สองร้อย มันจบแล้ว เสาแสงพลังหยวนต้นกำเนิดสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าปล่อยแสงสีทองพรางพรายอันทรงพลังผู้คนนับไม่ถ้วนต่างมองดูด้วยความตกใจขณะที่จ้องมองไปยังส่วนลึกของยอดเขาที่พังทลายพวกเขาไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าจู่ๆโจหยวนจะพัฒนาการฝึกได้สำเร็จหลังจากการต่อสู้ที่สิ้นหวังเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วคนคนหนึ่งจะสามารถสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าในการฝึกที่ใกล้จะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนี้น่าจะเกิดจากเป็นไปตามที่โจหยวนได้คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกเขานั้นเริ่มต่อสู้อย่างสิ้นหวังเพื่อได้ฝึกฝนตนเองและให้ความก้าวหน้าในการฝึกฝนอันน่าอัศจรรย์ปรากฏขึ้นเองอย่างสมบูรณ์ทุกคนรู้ว่าการค้นหาโอกาสในการก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นเป็นเรื่องง่ายที่สุดก็ต่อเมื่อต้องต่อสู้อย่างเข้มข้นและอยู่ในสภาวะกดดันเช่นนี้ ศิษย์หลายคนอดไม่ได้จะถอนหายใจด้วยความประหลาดใจคนธรรมดาคนหนึ่งอาจจะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุจุดเปลี่ยนในทันทีเมื่อสัญญาณการเลื่อนขั้นปรากฏขึ้นมันจะสมบูรณ์แบบหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนั้นเพราะสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าโอกาสเช่นนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เฉพาะที่มีความมั่นใจในตนเองอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะกล้าสงบสติอารมณ์และฝึกฝนตนเองอย่างเงียบๆต่อไปขณะที่รอจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเข้ามาซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เสาแสงพลังหยวนนั้นแข็งแกร่งและบริสุทธิ์เสานั้นยังปล่อยพลังหยวนอันทรงพลังออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเทียบได้กับชั้นที่แปดสามารถเห็นได้อย่างง่ายดายว่ารากฐานนั้นแข็งแกร่งอย่างบ้าคลั่งเพียงใด แววตาเหล่าศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มแสดงท่าทางซับซ้อนในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมโจหยวนจึงได้เลื่อนระดับขึ้นเป็นชั้นที่ห้าในตอนนี้รากฐานพลังของเขาในตอนนี้นั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าชั้นที่แปดเลยบนท้องฟ้าเหนือยอดเขาท่าทางหยวนหงขึ้นขึ้นลงลงอย่างไม่แน่นอนขณะที่เขาเฝ้าดูฉากนี้เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าเขาจะกลายเป็นคนที่ช่วยโจหยวนอีกครั้งคู่ต่อสู้ของเขาวางแผนกลยุทธ์ทุกอย่างไว้ล่วงหน้าแล้วโดยใช้การต่อสู้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการฝึกฝนที่สมบูรณ์แบบยิ่งต่อสู้อย่างสิ้นหวังมากเท่าไหร่และอยู่ในแรงกดดันมากขึ้นเท่าไหร่โจหยวนก็จะยิ่งได้รับผลประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น อย่างไรความเป็นจริงที่ว่าเขากล้าใช้การต่อสู้ระดับนี้เป็นเครื่องมือฝึกฝนก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอันน่าทึ่งแล้วหยวนหงสูดหายใจเข้าลึกด้วยแววตาอันหม่นหมองลมหายใจพ่นออกมามีรัศมีอันร้อนแรงขณะที่พลังดาบเริ่มคุ้งพล่านในระหว่างคิ้วในที่สุดเขาก็ละทิ้งความสงบนิ่งจากครั้งก่อนไปอย่างสิ้นเชิงโจหยวนได้ก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งแล้วครั้งเล่าและครั้งนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากที่เขาจะตามทันหยวนหง พลังหยวนสีทองเติบโตอย่างรวดเร็วแวววาวมันทรงพลังมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทุกคนสามารถมองเห็นร่างค่อยๆลอยขึ้นจากเสาพลังหยวนต้นกำเนิดที่เรืองแสงนั้นก่อนที่มันจะหยุดลงบนท้องฟ้าในที่สุด นั่นก็คือโจหยวนร่องรอยเลือดทั้งหมดถูกสลัดออกจากร่างของเขาแล้วแม้ว่าเสื้อผ้าของเขายังคงขาดรุ่งริ่งแต่บาดแผลบนร่างกายของเขาก็หายเป็นปกติแสงหยกเป็นประกายจากผิวหนังขณะที่แสงสีเงินจางๆสาดส่องประกายในกระดูกแสงสีทองรวมตัวกันในรูม่านตาขณะที่แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกไปเมื่อเห็นโจหยวนในตอนปัจจุบันดวงตาหยวนหงก็หดตัวลงเห็นได้ชัดว่ากำลังรู้สึกถึงรัศมีอันตรายอย่างยิ่งเป็นครั้งแรกทุกสายตาในพื้นที่ต่างจ้องมองไปที่ร่างของโจหยวนเขาหลับตาลงเบาๆขณะสัมผัสได้ถึงพลังหยวนอันเข้มข้นไหลเวียนอยู่ในร่างกายในตอนนี้รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นจากมุมริมฝีปาก ดาวหยวน สี่พัน ดวงเหรอหลังจากไปถึงชั้นที่ห้าจำนวนดาวหยวนในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาก็เพิ่มขึ้นมากกว่า สี่พัน ดวงต้องรู้ว่าเขามีดวงดาวราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ดวงในที่กักเก็บพลังหยวนในตอนแรก สองพัน ดวงในจุดสูงสุดของชั้นที่สี่นี้ความก้าวหน้าในการฝึกฝนทำให้จำนวนดาวดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหากตัวเลขนี้ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะหลายคนคงได้ประหลาดใจแม้แต่ศิษย์ชั้นที่แปดบางคนก็อาจมีดาวหยวนไม่ถึง สี่พัน ดวงด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วหากจะพูดถึงรากฐานพลังหยวนเพียงอย่างเดียวโจหยวนในปัจจุบันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหยวนหงเลยโจหยวนจ้องมองหยวนหงด้วยความเฉยเมยระดับความอันตรายที่คุกคามเขาอย่างรุนแรงจากก่อนหน้านี้เริ่มลดลงในสายตาของเขาไปแล้ว เนื่องจากข้าสามารถบรรลุชั้นที่ห้าได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะยุติการต่อสู้ครั้งนี้สักทีโจหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มดวงตาหยวนหงกลายเป็นเย็นชาขณะที่เขาตอบโต้ ช่างเป็นคำพูดที่โอ้อวดอะไรเช่นนี้ เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าการเข้าสู่ชั้นที่ห้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ความโกรธพุ่งพล่านในดวงใจของหยวนหง โจหยวนไม่ได้พูดอะไรต่อเขาประสานมือเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วผนึกมือเป็นชุดพลังหยวนปั่นป่วนอยู่ในร่างกายของเขาในขณะที่แรงกดดันแผ่กระจายทำให้แม้แต่อากาศก็สั่นสะเทือนอากาศรอบตัวเขาร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหันสีหน้าหยวนหงมืดมนลงเขาไม่กล้าที่จะประมาทในขณะที่รัศมีเพลิงอันทรงพลังและคมกริบแผ่กระจายออกไปดาบเปลวเพลิงสวรรค์ผสานเข้ากับร่างกายมอบคุณสมบัติไฟให้กับพลังหยวนต้นกำเนิดของเขา ขณะนี้เขาเป็นดังดาบเปลวเพลิงสวรรค์ในขณะที่ดาบเปลวเพลิงสวรรค์ก็เป็นเขาเช่นเดียวกันวุบ พลังหยวนที่อยู่โดยรอบรวมตัวกันอย่างรวดเร็วเข้าหาโจหยวน แก้มของเขาพองขึ้นอย่างกระทันหัน ในเสี้ยววินาทีต่อมาเปลวเพลิงสีฟ้าก็พุ่งออกมาจากปากอย่างรุนแรง ราวกับทะเลเพลิง ทะเลเพลิงสีฟ้าพุ่งเข้าไปหาหยวนหง ส่งผลให้อุณหภูมิโดยรอบเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เปลวสุริยะสวรรค์เหรอหยวนหงรู้สึกตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น เห็นได้ชัดว่าเขาก็รู้ศาสตร์นี้แล้ว เขายิ้มเหยาะ เจ้าตั้งใจจะเอาชนะข้าโดยวิธีนี้เพียงอย่างเดียวนะเหรอ โจหยวนทำราวกับว่าเขาไม่ได้ยิน เมื่อเปลวไฟสุดท้ายได้ถูกพ่นออกมาจากปาก เขาก็คายแสงสีทองอันมืดมิดออกมา แสงนั้นผสานเข้ากับทะเลเพลิงสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีทองเข้มในทันที เพลิงสีทองพุ่งผ่านราวกับกระทิงร้าย ความร้อนอันน่ากลัวพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ป่าบนภูเขาเบื้องล่างถูกเผาไหม้ ผืนดินเริ่มละลายลง บันทึกเทพสุริยะสวรรค์ขั้นที่สาม เปลวสุริยะสวรรค์สีทอง ในที่สุดสีหน้าของหยวนหงก็เปลี่ยนไปขณะที่ความหวาดกลัวปรากฏขึ้นในดวงตา อะไร เขาบรรลุความก้าวหน้าการบันทึกเทพสุริยะสวรรค์แล้ว ความตกตะลึงท่วมท้นในหัวใจของหยวนหง บันทึกเทพสุริยะสวรรค์เป็นศาสตร์ระดับสวรรค์ขั้นต่ำประกอบไปด้วยสามขั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าโจหยวนจะเข้าถึงขั้นที่สามภายในปีเดียว ต้องรู้ว่าแม้แต่หยวนหงเองก็ยังไม่สามารถไปถึงขั้นสูงสุดของศาสตร์ระดับสวรรค์ใดๆของเขาได้เลย เมื่อความร้อนอันน่ากลัวเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว หยวนหงไม่กล้าจะเสียเวลาต่อไป เขาประกบมือขณะที่เสียงดาบดังขึ้นภายในร่างกาย แสงดาบสีแดงสดกระจายเปลี่ยนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาบสีแดงสดเบื้องหลัง โดยพื้นฐานแล้ว มันควรจะเป็นทะเลดาบ ฟูฟูฟูในช่วงเวลาต่อมาดาบสีแดงเข้มนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกไปปะทะกับเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์สีทอง ฟับ ฟาบดาบเหล่านั้นระเหยหายไปในทันทีเมื่อสัมผัสกับทะเลเพลิง แม้ว่าพวกมันจะจัดการหยุดเปลวเพลิงที่เคลื่อนตัวเข้ามาได้ด้วยจำนวนมหาศาลก็ตาม เมื่อดาบระเหยออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ รอยไหม้หลายรอยก็เริ่มปรากฏบนร่างของหยวนหง ดาบเหล่านี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลังดาบเปลวเพลิงสวรรค์ การเผาไหม้มันก็ส่งผลต่อร่างกายของหยวนหงด้วยเช่นเดียวกัน ประกายรางร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาหยวนหง ขณะที่แก้มของเขาบวมขึ้นอย่างกระทันหัน ปากของเขาเปิดออกในเสี้ยววินาทีต่อมา ดาบเพลิงโรกันวาลี กระแสน้ำสีแดงเข้มพุ่งออกมาจากปาก รัศมีแหลมคมแผ่กระจายมาจากนั้น แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วกระแสน้ำนั้นประกอบด้วยพลังดาบทั้งหมดที่มี พลังดาบได้พุ่งออกไปปะทะกับเปลวเพลิงสีทอง ด้วยความคมกริบของพลังดาบ ทะเลเปลวเพลิงก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแสงสีแดงเข้มในดวงตาหยวนหงเริ่มจางลง เป็นสัญญาณว่าการเคลื่อนไหวนี้ทำให้เขาเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก ก่อนที่หยวนหงจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาก็รู้สึกได้ถึงอากาศที่แผ่กระจายอยู่เหนือศีรษะของเขาอย่างกระทันหัน เขาเงยหน้าขึ้นไปพบร่างหนึ่งปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงวาบ ดวงตาโจหยวนมองลงมาที่คู่ต่อสู้ของเขาจากด้านบนด้วยสายตาที่เฉยเมยพลังมหาศาลไหลทะลักออกมาจากตัวเขาเหมือนดังเสือที่กำลังจะสังหารเหยื่อ ผิวยกร่างของเขาเคลื่อนลงมาดังสายฟ้าขณะที่แสงหยกแผ่กระจายออกมาจากผิว กระดูกเงิน เกล็ดงูใหญ่ครอบคลุม ชั้นที่ห้ารังสีพรางพรายระเบิดออกมาจากดาวหยวนสี่พันดวงในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาขนสีขาวราวกับหิมะก็ได้แผ่ขยายออกมาจากร่างของโจหยวนมันบิดตัวไปรอบๆแขนของเขาสร้างดังเกราะสีขาวราวกับหิมะไว้เหนือกำปั้น อักขระที่ห้าทำลาย หมัดของเขากลายเป็นสีขาวราวกับหิมะกลายเป็นสีดำสนิทในทันทีในเวลานี้ออร่าโจหยวนได้ไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวจนไม่อาจบรรยายได้แล้วเมื่อร่างหยวนหงสะท้อนอยู่ในรูม่านตาของโจหยวนรอยยิ้มบิดเบี้ยวและน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา อักขระวานล้านตัวในขณะนั้นเองการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่เขาได้เตรียมไว้ถูกปล่อยออกมาอย่างกล้าหาญและไม่อาจจะหยุดยั้งได้เลยอากาศรอบตัวสั่นไหวอย่างรุนแรงขณะที่ซากของยอดเขานั้นเริ่มพังทลายลงมาหมัดนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะรับไหวมันมีพลังมหาศาลที่สามารถปรับเปลี่ยนพื้นดินได้เลยเมื่อเผชิญกับหมัดดังกล่าวแม้แต่การแสดงออกของหยวนหงก็เปลี่ยนไปขณะที่ความหวาดกลัวปรากฏชัดในดวงตา อาก อากเขาคำรามความดุร้ายฉายชัดในดวงตาเขาตระหนักดีว่าความพ่ายแพ้เท่านั้นที่จะรอเขาอยู่หากเขายอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ดาบเปลวเพลิงสวรรค์เขากำนิ้วเป็นกำปั้นแน่นและระเบิดพลังออกมาพร้อมกับคำรามอย่างโกรธจัดแสงสีแดงพุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งขณะที่เงาของดาบอยู่บนกำปั้นของเขาพลังดาบระเบิดออกมาอย่างเต็มที่เมื่อถึงเวลานี้เขาทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับการปะทะครั้งสุดท้ายฟืดภายใต้การจับจ้องของผู้คนจำนวนมากที่ตกตะลึงการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดและเต็มพลังของบุคคลทั้งสองก็ปะทะกันในท้องฟ้าเหนือยอดเขาด้วยความดุร้ายที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้มันคล้ายกับการชนกันของอุกกาบาตพลังอันพรุงพล่านปรากฏบนใบหน้าของเหล่าศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนขณะที่พวกเขาเฝ้าดูตูม การโจมตีอันทรงพลังดังขึ้นสองครั้งซึ่งแต่ละครั้งอยู่ในจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งในแต่ละคนสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนเฝ้าดูด้วยความตกใจทุกคนสัมผัสได้ว่าทั้งสองได้รีดพลังออกมาจนหมดทุกหยดทำให้การโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นอกยอดเขาเฉินไทหยวนและลู่หงต่างไม่สามารถละสายตาได้เลยจนพวกเขาลืมหายใจไปชั่วขณะพวกเขารู้ว่าทั้งโจหยวนและหยวนหงแทบจะถึงขีดจำกัดของตนเองแล้วและผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายก็กำลังจะปรากฏให้เห็นการแสดงออกของลู่หงนั้นน่าเกลียดมากกว่าเพราะเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าคนคนเดียวกันกับที่เขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องใส่ใจจะเป็นคนบังคับให้หยวนหงต้องทำถึงขนาดนี้ยิ่งไปกว่านั้นแม้กระทั่งการนำไพ่เด็ดอย่างศาสตร์รวมจิตดาบออกมาก็ยังไม่สามารถได้รับชัยชนะได้ ไอเด็กเวรนี่คำสาปแช่งถูกพ่นออกมาจากรอบรอยฟันของหยวนหงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความหงุดหงิดหากเขารู้ว่าเด็กคนนี้นั้นจะเป็นปัญหาเขาคงเปลี่ยนกลยุทธ์ทันทีเพื่อรวมพลังทั้งหมดไปจัดการกับโจหยวนแต่มันก็สายเกินไปสำหรับการเสียใจแม้แต่ลู่หงก็ได้แต่รอผลอย่างเป็นกังวล ภายใต้สายตาจับจ้องนับทั้งไม่ถ้วนกำปั้นของโจหยวนซึ่งปกคลุมไปด้วยขนผู้กันสีดำพุ่งทะลุท้องฟ้าทำลายอากาศโดยรอบขณะที่มันปะทะเข้ากับหมัดกำปั้นดาบสีแดงของหยวนหงอย่างไม่ปราณี วับ ในจังหวะที่กระทบกันนั้นโลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดนิ่งไป พายุพลังหยวนขนาดใหญ่พันฟุตระเบิดออกจากจุดปะทะกวาดออกไปอย่างบ้าคลั่งแม้แต่ศิษย์จำนวนมากนอกยอดเขายังสัมผัสได้ถึงพลังงานบ้าคลั่งภายในพายุขนาดใหญ่ได้อย่างชัดเจนรอยร้าวกระจายไปทั่วยอดเขาขณะที่ยอดเขาพังทลายลงมาอีกครั้งที่จุดศูนย์กลางดวงตาสีแดงก่ำของหยวนหงจ้องไปที่โจหยวนซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นิ้วเขากัดฟันแน่นและคำรามออกมา เป็นข้าศิษย์ใหม่กล้าที่จะหยุดข้าช่างเพ้อฝันพลังหยวนพลุ่งพล่านออกมาจากร่างของเขาอย่างบ้าคลั่งขณะที่เขาคำรามก่อให้เกิดคลื่นสะท้วนไปทั่วพื้นที่เงาสีแดงเข้มของดาบทับอยู่บนแขนของเขาชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทำให้ดูราวกับว่าแขนของเขาคือดาบเปลวเพลิงสวรรค์เองขณะที่คลื่นพลังอันร้อนแรงและอันตรายถึงชีวิตพุ่งออกมาจากดาบมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆท่าทีโจหยวนยังคงเฉยเมยต่อเสียงคำรามบนใบหน้าบิดเบี้ยวของหยวนหงหมัดกำแน่นขึ้นอีกขนสีดำสนิทพันรอบมันราวกับถุงมือที่แวววาวอย่างลึกล้ำ ออกไปซะ อย่ามาขวางทางข้าเลยเสียงคำรามดังขึ้นจากลำคอของโจหยวนหมัดของเขายกขึ้นก่อนจะชกไปข้างหน้าในเสี้ยววินาทีต่อมา ตึม หมัดที่ดูเหมือนปกคลุมไปด้วยถุงมือสีดำได้กระแทกเข้ากับกำปั้นหยวนราวกับโลหะกระทบกันขณะเดียวกันคลื่นกระแทกอันมหาศาลก็ระเบิดออกดวงตาหยวนหงหดตัวลงอย่างรวดเร็วเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันไร้ขอบเขตที่ไม่อาจบรรยายได้พุ่งเข้ามาหาเขาพลังไหลลงมารอยแตกสีแดงจางๆก็ได้เริ่มปรากฏบนแขนเหมือนดาบของเขา ตูม เพลง แขนของเขาทั้งแขนดูเหมือนจะแตกสลายไปในทันทีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนเฝ้าดูอย่างประหลาดใจร่างของหยวนหงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับลูกปืนใหญ่สายลมพัดผ่านอย่างรวดเร็วแววตาหยวนหงที่หวาดกลัวและตกใจปรากฏบนใบหน้าราวกับว่าเขาไม่เคยคาดคิดว่าหมัดของโจหยวนจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้ขนาดนี้ดาบเพลิงสวรรค์ในร่างกายของเขาส่งเสียงร้องอันเศร้าโศกออกมา ตึม ร่างของหยวนหงตกลงมาจากยอดเขาตามด้วยเสียงดังสนั่นเขาทั้งลูกพังทลายลงมาอย่างสมบูรณ์ร่างหยวนหงเจาะเข้าไปในภูเขาและเขาก็หยุดลงลำตัวภูเขาเริ่มถล่มลงมาขณะที่ยอดเขาพังทลายการเห็นพลังทำลายล้างดังกล่าวทำให้ศิษย์จำนวนมากที่เฝ้าดูต้องสูดอากาศ ทั้งสถานที่เงียบสนิทสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนละสายตาไปจากยอดเขาที่ถล่มลงมาด้วยความตกใจมองเห็นร่างโจหยวนที่ยืนอยู่กลางอากาศขนผู้กันบนกำปั้นของเขาหายไปอย่างรวดเร็ว เลือดไหลลงมาตามมือหยดลงมาจากปลายนิ้วหมัดในก่อนหน้านี้มีความดุร้ายยังหาที่ใดเปรียบไม่ได้ผลก็คือแรงที่เกิดขึ้นนั้นน่ากลัวมากหากไม่ใช่เพราะความก้าวหน้าในการฝึกฝนกำลังภายนอกแขนของโจหยวนคงถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปแล้ว เขาจ้องมองลงมาด้วยสายตาเย็นชาที่ยอดเขาซึ่งยังคงพังทลายสายตาของเขามองตามเศษหินที่พังทลายพบร่างหยวนหงนอนอยู่ท่ามกลางกองหินจำนวนมากในส่วนลึกของภูเขาร่างกายของหยวนหงเปียกโชกไปด้วยเลือดแขนบิดเบี้ยวมันหักยังเห็นได้ชัดในหลายๆแห่งหยวนหงยังคงแสดงสีหน้าหวาดกลัวขณะที่เขาพยายามเงยหน้าขึ้นสายตาของเขามองทะลุผ่านก้อนหินที่ตกลงมามองเห็นร่างที่อยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาส่งเสียงฮึดฮัดออกมาจากลำคออย่างดิ้นรนขณะเอื้อมมือไปคว้าหินด้วยความยากลำบากเพื่อพยายามจะลุกขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้มข้นและไม่ยอมแพ้เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะแพ้โจหยวนสายตาบุคคลสองคนสบกันท่ามกลางกองหินที่กำลังถล่มลงมา ข้า ข้าไม่ยอมรับเรื่องนี้ แก แกจะเอาชนะข้าได้ยังไงเสียงคำรามอันแหบพร่าด้วยความโกรธดังขึ้นพร้อมกับเลือดที่พุ่งออกมาทั่วร่างร่างกายของเขาเปล่งประกายแสงสีแดงเข้มในที่สุดดาบเล่มหนึ่งก็พุ่งออกมาและมันปักลงสู่พื้นดินข้างๆเขานั่นก็คือดาบเปลวเพลิงสวรรค์ อาวุธระดับสวรรค์มีสีจางลงเป็นอย่างมากเป็นสัญญาณว่ามันได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันหลังจากที่ดาบเปลวเพลิงสวรรค์ออกจากร่างของหยวนหงแสงในดวงตาของหยวนหงก็เริ่มสั่นคลอนเขาจ้องมองไปที่ดวงตาเย็นชาของร่างชายหนุ่มบนท้องฟ้ามือที่ยื่นออกมาของเขาก็เริ่มตกลง ไม่ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้สักเพียงใดหยวนหงก็เข้าใจว่าการคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาในครั้งนี้เขานั้นได้พ่ายแพ้แล้วก้อนหินยังคงถล่มลงมาจนกลบหลุมขนาดยักษ์ ออก ในอากาศโจหยวนคายเลือดออกมาเต็มปากขณะที่พลังอยู่รอบตัวค่อยๆอ่อนลงการต่อสู้อันเข้มข้นครั้งนี้ถือเป็นการต่อสู้อันยากลำบากที่สุดสำหรับเขาหากเขาไม่สามารถทะลวงไปหญิงชั้นที่ห้าได้ในตอนสุดท้ายเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำเงาสีเงินออกมาในปัจจุบันด้วยการยืมพลังของหยวนหงโจหยวนไม่เพียงแต่จะเชี่ยวชาญขั้นกระดูกเงินแต่ยังก้าวขึ้นสู่ชั้นที่ห้าได้อีกด้วยถือเป็นการลงทุนที่น่าพอใจและสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งโจหยวนเช็ดเลือดออกจากมุมปากเงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดจุดหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปซึ่งโจไทลูยานและจางหยานได้รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นพวกเขาจ้องมองด้วยสายตาที่มีทั้งความตกและความหวาดกลัวปะปนกันเหมือนกับว่าพวกเขาได้เห็นผีเนื่องจากพวกเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุดพวกเขาจึงได้เห็นว่าโจหยวนนั้นสามารถพลิกสถานการณ์จนเกือบจะสิ้นหวังกลับมาได้อย่างไรในที่สุดก็สามารถบดขยี้หยวนหงจนได้ความตกใจที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงมากจนไม่อาจเพิ่มความรุนแรงไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วลูยางกลืนน้ำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าใบหน้าที่สวยงามของนางมีท่าทางซับซ้อนนางจะจินตนาการได้อย่างไรว่าศิษย์ใหม่ซึ่งนางเคยเหยียดหยามมาตลอดจะสามารถเอาชนะหยวนหงได้ซึ่งแม้แต่ความพยายามร่วมมือกันของศิษย์สายม่วงทั้งสามคนก็ยังไม่สามารถกระทำได้เลย ศิษย์น้องโจหยวน นี่เจ้า เจ้าช่างโหดเกินไปแล้ว โจไถ่พึมพำจางหยานนิ่งเงียบแววตาของเขากลับตกตะลึงจนไม่อาจปกปิดได้แม้แต่ตอนที่เขามองไปที่โจหยวนก็ยังมีแววเคารพอยู่ข้างในโจหยวนยิ้มให้พวกเขาก่อนจะหันไปทางฮั่นหยูที่กำลังยืนงงงวยอยู่มีเพียงนางคนเดียวที่ยังไม่ถูกกำจัดออก ฮั่นหยู พวกเรามาคุยกันหน่อยได้ไหมโจหยวนยิ้มเมื่อเขาขจัดฮั่นหยูออกไปได้เขาจะเป็นเพียงผู้เข้าร่วมคนเดียวที่เหลืออยู่และตำแหน่งศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาก็จะกลายมาเป็นของเขาฮั่นหยูตกตะลึงกับคำพูดเหล่านี้ก่อนที่นางจะถอยหนีอย่างกระวนกระวายราวกับว่านางได้เห็นสิ่งมีชีวิตอันน่าหวาดกลัวจนในที่สุดนางก็ได้หมดสติไปคือนางกลัวจนหมดสติไปเลยโจหยวนตกตะลึงกับภาพที่เห็นชั่วขณะก่อนที่เขาจะเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆโดยยังลังเลใจว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีดูเหมือนว่าการเห็นเขาทุบตีหยวนหงจะทำให้นางหวาดกลัวมากจนเกินไปทำให้ฮั่นหยูไม่สามารถทนต่อสภาวะความเครียดทางร่างกายได้ทำให้นางเป็นลมไปในขณะนี้การที่นางหมดสติก็ทำให้นางถูกตัดสิทธิ์ในที่สุดทำให้ในตอนนี้โจหยวนเป็นผู้เข้าร่วมเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในหมู่สุดยอดศิษย์ทั้งหมดเมื่อคิดได้ดังนั้นโจหยวนก็รู้สึกได้ว่าหัวใจของเขาเริ่มเต้นรัวแรงขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับคำนับ การคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เสร็จสิ้นแล้ว กรุณามอบตำแหน่งนี้ให้กับข้าด้วย เสียงอันดังฟังชัดและทรงพลังของเขาดังไปทั่วบริเวณอันเงียบงัน เมื่อเสียงอันดังชัดแจ้งของโจหยวนดังก้องไปทั่วผืนฟ้าความเงียบทั่วทั้งสถานที่ก็ถูกทำลายลงสายตามึนงงจ้องมองครั้งแล้วครั้งเล่ากลับคืนสู่สติ ผู้ที่เฝ้าดูต่างมองไปยังยอดเขาที่พังทลายโดยโจหยวนกำลังยืนอยู่กลางอากาศแม้ว่าเสื้อผ้าของเขาจะขาดรุ่งริ่งทำให้เขามีสภาพที่น่าสมเพชแต่การปรากฏตัวอันเลือนลางของเขาก็ทำให้ศิษย์หลายคนหยุดชะงักณขณะนี้เองพวกเขาจึงตระหนักได้ในที่สุดว่าสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงศิษย์ใหม่ได้เติบโตขึ้นมาถึงระดับที่น่าทึ่งในเวลาเพียงแค่ปีเดียวมากถึงขนาดแม้แต่ศิษย์ผู้มากประสบการณ์อย่างหยวนหงก็ยังโดนจัดการในขณะนี้ฝูงชนก็เข้าใจแล้วว่าเขาไม่สามารถมองโจหยวนแบบเดิมกับก่อนหน้านี้ได้อีกต่อไป นอกจากบนยอดเขาแล้วกลุ่มทั้งสามก็กลับคืนสู่สติเหล่าศิษย์ของเฉินไทหยวนต่างไม่อยากเชื่อสายตาพวกเขามองหน้ากันและถามอย่างเขินอาย นี่พวกเรา ชนะแล้วเหรอแรงกดดันของฝ่ายลู่หงนำมานั้นรุนแรงเหลือเกินดังนั้นแม้แต่เวลาเช่นนี้พวกเขาก็ยังพบว่าผลลัพธ์นั้นสวยงามเกินกว่าจะรับได้ท่าทีเคร่งขรึมและเข้มงวดตามปกติบนใบหน้าชาราของเฉินไทหยวนค่อยๆหายไปขณะที่อารมณ์รุนแรงที่ไม่อาจปกปิดได้พลุ่งพล่านออกมาในดวงตาเขาพยักหน้าอย่างหนักแน่นขณะที่พูดด้วยเสียงสั่นเครือ ใช่ โจหยวนของพวกเรา ชนะแล้ว พวกเราชนะการคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว เมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์แม้แต่คนอย่างเฉินไทหยวนก็ยังไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป เมื่อสามสหายโจไทไม่สามารถเอาชนะหยวนหงได้ในก่อนหน้านี้ เฉินไทหยวนได้หมดหวังจากภายในไปแล้ว หยวนหงมีพลังล้นหลามและไม่อาจหยุดยั้ง เขานั้นไม่จินตนาการเลยว่าโจหยวนที่ไม่มีใครสนับสนุนจะกลายเป็นคนชนะได้ในที่สุด สุดท้ายโจหยวนก็ได้ก้าวข้ามอุปสรรคมากมายเพื่อได้รับชัยชนะเหนือหยวนหง ความพอใจฉายชัดในดวงตาเฉินไทหยวนเมื่อเขามองดูร่างอันอ่อนเยาว์เขานั้นมีความสุขที่ได้ยืนกรานที่ได้รับโจหยวนมาเมื่อครั้งนั้น และยังสนับสนุนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่สนใจความเห็นต่างส่วนใหญ่ ในขณะนี้โจหยวนก็ได้ตอบแทนเขาแล้ว หลังจากคำพูดของเฉินไทหยวน เหล่าศิษย์ที่อยู่ใกล้เคียงก็กลับมามีสติ โจหยวนเอาชนะหยวนหงได้จริงๆ จากนั้นเสียงโห่ร้องอันสั่นสะเทือนแผ่นดินก็ดังขึ้นในเสี้ยววินาทีต่อมา ฮ่า หยวนน้อยของข้าสุดยอดซะจริง เสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้นดังขึ้น ฝูงชนที่กระโดดโลดเต้นเมื่อได้ยินเสียงนี้ก็หันไปมองอย่างรวดเร็ว พบว่าใบหน้ากลมๆของเซินหวานจินแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น ราวกับว่าเขากำลังจะหมดสติแล้ว ข้า ข้าวางหยกหยวนสองแสนชิ้นกับเขา เซินหวานจินสะท้านไปด้วยอารมณ์ คำพูดเหล่านี้ทำให้กลุ่มของเขาเงียบลงอีกครั้ง ก่อนที่ดวงตาของเหล่าศิษย์จะเริ่มแดงก่ำ หายใจลำบากขณะที่พวกเขาจ้องมองไปที่เซินหวานจิน ตอนนี้พวกเขาเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ว่าเซินหวานจินได้เดิมพันหยกหยวนสองแสนชิ้นกับโจหยวน แล้วเขาจะได้รับกลับมาเท่าไหร่กัน ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยล้อเซินหวานจินว่าช่างโยนทรัพย์ละลายแม่น้ำ แต่ใครจะคาดคิดว่าจะเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ หลังจากคำนวณอัตราเดิมพันแล้ว เขาจะชนะได้เงินหยวนเท่าไหร่ โชคลาภเช่นนี้สามารถทำให้แม้แต่ศิษย์สายม่วงก็ต้องตกตะลึง ทันใดนั้นศิษย์จำนวนมากก็รู้สึกเปิดใจเมื่อจ้องมองไปที่เซินหวานจินที่หน้าแดงก่ำอยู่ เจ้าอ้วนน้อยคนนี้จะกลายเป็นศิษย์ที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในนิกายชางซวน ในขณะที่บรรดาศิษย์จำนวนมากอยู่ฝั่งนี้กำลังโห่ร้องแสดงความยินดี อีกแห่งใกล้ๆกันนั้นผู้อาวุโสหลูซงเป็นคนแรกที่เริ่มปรบมือ และส่งรอยยิ้มแสดงความยินดีให้กับเฉินไถ่หยวน เหล่าศิษย์ของเขาก็กลับมามีสติเมื่อพวกเขาส่งเสียงร้องตะโกนอย่างกึกก้อง พวกเขาย่อมให้ความสำคัญกับโจหยวนอย่างแน่นอน เสียงเชียร์ของทั้งสองฝ่ายรวมกัน ดังสนั่นไปทั่วบริเวณเหมือนเสียงฟ้าร้อง ท่ามกลางเสียงโห่ร้อง กลุ่มของลู่หงก็ถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศอันน่าอึดอัดราวกับว่ามีคนตาย ศิษย์จำนวนมากรวมทั้งเว่ยโหยซวนและคนอื่นๆที่เคยดวลกับโจหยวนมาก่อน ต่างก็มีผิวขาวราวกับคนตายขณะที่พวกเขาเฝ้าดูฉากนี้ พวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าหยวนหงผู้ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้นั้น จะล้มลงในมือของโจหยวน นี่เป็นการโจมตีที่ร้ายแรงต่อขวัญกำลังใจพวกเขา ท่ามกลางความเงียบงันอันหนักหน่วง ลู่หงใบหน้าซีดเผือก ร่างกายสั่นเทา ขณะที่ขาทั้งสองข้างของเขาเริ่มอ่อนแรง ทำให้เขาล้มลงกับเก้าอี้ด้านหลังก้นจ้ำเบ้า เป็นไปได้ยังไง ลู่หงพึมพำ เขาเอาชนะหยวนหงได้ยังไง มืออันแข็งแกร่งของลู่หงกำที่วางแขนเก้าอี้ไว้แน่น แรงมหาศาลบีบที่วางแขนเก้าอี้จนแหลกละเอียด ผลลัพธ์นี้ชัดเจนว่าเกินความคาดหมายของเขาไปไกล หยวนหงเป็นศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ที่เขาได้ทุ่มเททั้งหัวใจเพื่อเลี้ยงดูฝึกฝน และเขาก็ยังได้รับการสั่งสอนจากปรมาจารย์หลิงจุนโดยตรงอีกด้วย ไม่น่าจะมีใครที่สามารถเทียบเคียงกับเขาได้ในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ จิตใจของเขาสับสนวุ่นวาย เพราะเขาเข้าใจดีถึงความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงที่เขาจะต้องเผชิญ มันก็คือการพนันระหว่างปรมาจารย์หลิงจุนกับปรมาจารย์ระดับสูงคนอื่นๆ หากพวกเขาประสบความล้มเหลว ยอดเขาแห่งดาบจะต้องประสบกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ความสูญเสียที่แม้แต่ผู้อาวุโสอย่างเขาก็ไม่อาจจะแบกรับไหว เขาได้ติดตามปรมาจารย์หลิงจุนมาหลายปี เข้าใจถึงความทะเยอทะยานของปรมาจารย์หลิงจุนเป็นอย่างดี นั่นคือการทำให้ยอดเขาแห่งดาบเป็นยอดเขาที่ทรงพลังที่สุดในนิกายชางซวน การวางแผนนั้นทั้งหมดได้จบลงด้วยความล้มเหลว ลู่หงไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามอง เขาสามารถจินตนาการได้ว่ามีความโกรธแค้นอยู่ในใจของปรมาจารย์หลิงจุนมากแค่ไหนกัน ด้วยแววตาที่พร่ามัวในดวงตาของเขา ลู่หงจ้องมองร่างที่ลอยอยู่เหนือยอดเขา ขณะที่ความเสียใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดเริ่มไหลท่วมท้นในหัวใจ หากเขารู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เขาคงทำทุกวิถีทางเพื่อเลือกโจหยวนตั้งแต่ตอนนั้น โจหยวนแทบไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเลยในตอนนั้น เขาไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรน่ากังวลเกี่ยวกับศิษย์ใหม่คนนี้ นอกจากนี้ เนื่องจากลู่เสวียนหยิน เขาจึงมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อโจหยวนด้วยซ้ำ มันจบแล้ว เขาพึมพำขณะที่ร่างของเขาเย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็ง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดูถูกกันไว้เป็นไงล่ะ อะไรนะขาอ่อนตัวแข็งไปเลยทีเดียว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ